เราเปลี่ยนตัวเองอะเราจะไม่มีความสุขเพราะว่าเหมือนความดังมันจะทำให้เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองแต่ว่าก้านตองไม่เปลี่ยน
อืม
เพราะรู้สึกว่ามันก็คือตัวเรา
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
อะพี่ก้านตองตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วปีนี้สำหรับพี่ก้านตองเป็นยังไงบ้างอะ
โหเป็นปีที่ที่สุดในชีวิตเลยค่ะดีมากๆๆๆๆๆเพราะว่าไปไหนคนก็เปิดเพลงเรา
อืม อืม
<laughs> ยิ่งช่วงตอนใกล้จะปีใหม่แล้วแบบว่าสาธุนะคะขอให้แก้บนแบบว่าอยู่ในใจแบบว่าทุกคนเปิดไปยาวๆใช
อา อา อืมไป่ไหนก็มีคนเปิดเพลงเราเรื่อยๆอย่างงี้
ใช่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่มาจากคอนเสิร์ตก็จอดปั๊มมีเด็กคนนึงอยู่ในรถ
อา อา อา
ท่านเจ้าค่ะพระอูน่ารักมากเราก็แบบว่าตอนนั้นเราก็ใส่แมสอยู่ก็แบบอุ้ยน่ารักจังเลยแล้วก็วันก่อนๆที่ไปคอนเสิร์ตที่ไปสุพรรณก็มีเด็กที่เข้าค่ายลูกเสือ
เออ ค่ะ อืม อืม
ก็ไปรำแบบว่าอยู่ในค่ายที่เขาจัดขึ้นไป
อืม
เด็กๆรำแก้บนอย่างนี้เลยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้พอดีใช
อา อืมๆ
่
เวลาเห็นแล้วมันภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้าง
ที่สุดเลยค่ะภูมิใจมากเพราะว่าภูมิใจที่คนแบบรู้คนได้ฟังเพลงเราเยอะขนาดนี้แล้วก็
อืม อา
คนรู้จักเรามากๆตอนนี้คือไปไหนคนก็แบบว่าเพลงพี่ก้านตองนะเพลงพี่ก้านตองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืมมีไหมคะเขามาขอให้เราร้องเพลงให้ฟังสดๆอย่างงี้มีไหม
เกือบทุกงานค่ะไปที่ไหนก็ต้องขอถ่ายวิดีโอร้องเพลงเราก็ไม่ปฏิเสธค่ะเพราะเราเป็นนักร้องเราร้องได้ทุกที่
<laughs> อา อา เออ อื
<laughs> อย่างนี้ค่ะจริงๆร้องทุกคนที่มาขอแต่ว่าถ้าเราเวลาทันอ่ะใช่
มๆ อาๆนอกจากความสุขที่เพลงมันแบบว่าถูกแบบพูดถึงอะไรเงี้ยกับตัวเราเองล่ะเป็นยังไงบ้างแบบภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ภูมิใจที่มีงานเยอะขึ้นภูมิใจที่มีเงินเยอะขึ้นแต่ไม่อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าจาก50ก็กลายเป็น100อย่างเงี้ยค่ะ50 บาทก็กลายเป็น100นึงคือรู้สึกว่า
อืม อา อาๆอืม
เราหาตังค์ได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
เราได้แบบมีแบบเงินดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเรา
อืม
จากที่เราไม่มีแบบลำบากกันรถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเราก็เริ่มรู้จักแบบว่าเก็บเงินแล้วก็ได้มีอะไรที่เราชอบอย่างเช่นเราอยากได้อันนี้เราก็ซื้อเก็บเงินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม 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 มีของขวัญที่ซื้อให้ตัวเองบ้างไหมปีนี้
จริงๆเมื่อกี้บอกว่าซื้อบ้านให้แม่ไปแล้วของขวัญตัวนั้นคือให้แม่ไปก็ถือว่าเป็นให้ตัวเองไปด้วยแต่ว่า
อา อืม
หนูไม่ค่อยมีอะไรอยากได้อะเพราะว่า
เหรอ
เรารู้สึกว่า ไม่รู้สิเนาะเราก็ มันมีหมดแล้วคำว่ามีหมดนี่หมายถึงว่าเราพอใจ
มีที่เราพอใจแล้ว
คือรถหนูก็ยังขับแบบแค่แบบธรรมดาแค่แบบ 500,000อย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
หนูไม่ได้แบบติดแบรนด์เนมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่า มันคือความสุขความพอใจ
อืม
ของขวัญที่ได้อะมันอยู่ที่ความพอใจ เขาถามว่าวันเกิดอยากได้อะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะตอบอะไร
อืม
ก็แค่พาไปกินข้าวกันมีแบบอยากได้เพื่อนที่ดีอยากได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตอยากได้
อืม
มิตรภาพหรือว่าการเดินทางที่ดีให้ทุกอย่างแบบว่าราบรื่นทำงานก็ขอให้มีแต่คนชื่นชอบอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม คือนอกจากงานที่มากขึ้นน่ะเราก็ยังใช้ชีวิตแบบที่เราพอใจในการเป็นก้านตองของเราอยู่
ค่ะยังดูดฝุ่นทุกวันอยู่ค่ะ
อืม
ยังชอบทำความสะอาดทุกวันยังมีความสุขกับเป็นก้านตองอยู่แต่ว่า
อ่า อืม
ถ้าเราเอาตรงๆถ้าเราเปลี่ยนตัวเองอะเราจะไม่มีความสุขเพราะว่าเหมือนความดังมันจะทำให้เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองแต่ว่าก้านตองไม่เปลี่ยน
อืม
เพราะรู้สึกว่ามันก็คือตัวเรา
อืม
ถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะไม่มีความสุขเพราะเราจะต้องเกร็งไม่ว่าจะซ้ายขวา
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
อืมอืม
ทีเนี้ยมันก็ทำให้เราอยู่ในฐานะของคนดังที่ไม่มีความสุขเพราะเรามัวแต่รักษา
อืม
ภาพลักษณ์ทุกอย่าง แต่แล้วไงอะคะหนูรู้สึกว่ามันก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าเดินออกไปก็หน้าสดก็มีบ้างผมไม่สระก็มีบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
หนูรู้สึกว่ามันคือต้องเป็นตัวเองใช่
สิ่งใหม่ๆที่ได้ทำในปีนี้แล้วรู้สึกว่าชอบแล้วไม่คิดว่าเฮ้ยเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งใหม่ๆเหรอหนูรู้สึกว่าได้ทำงานร่วมกับน้องๆสตริงเนาะหลายหลายทีมเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ T-pop อย่างนี้เหรอเออ
ใช่ น้องโมนิก้าอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบพี่ก๊อฟพี่แบงค์อย่างเงี้ยก็ได้ก้าวมาทำด้วยแล้วก็น้องสลันด้วยจริงๆแบบอุ้ยมีพิเศษกว่านั้นอีกนะคือแบบมีแบบ
เออ อืม
จากได้รู้จักแบบพวกที่เป็นแบบดังๆที่เป็นแรปเปอร์ที่เราไม่เคยรู้จักเลยทั้งที่เขาดังมาก
อ่า อืม
แล้วเราก็บ้านนอกมากเราก็ไม่รู้ใครเลยอะไรเงี้ย
เออเออ
คือจริงมันคือสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ก้านตองได้พัฒนาตัวเองได้รู้ว่าเขาทำงานกันแบบไหนได้เรียนรู้จากคนรอบข้างเยอะเลย
อืมเติมไฟให้เราแบบล้นพ้นเลย
ใช่ จริงๆเติมไฟ
อืม
แต่ว่าก็ต้องจุดตลอดเวลา
สิหมอดอยู่
จุดเพราะอะไรคะ
ไม่อยากตื่นค่ะ
ต้องจุดตอน <laughs>
มันบ่ไหวแล้วแบบว่ามันว่าตื่นบ่ทันสมมติว่างานเช้าเนี่ย
เออ เออ เออ
ผู้เฒ่าเนี่ยสมมติว่างานเช้าเด็กเขาจะนอนจนวินาทีสุดท้ายแต่เรานี่นอนไม่หลับเพราะว่าคิดแล้วคิดอีกใช่
เออพอคิดอีกบังคับตัวเองนอนก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้มันสมองมันตื่นคือเป็นคนสมองตื่นตลอดเวลา
เออ อ่า
นี่แหละค่ะคือต้องจุดไฟให้ตื่นตลอดเวลาใช่
อืมถ้าเราย้อนกลับไปว่าถ้าวันนั้นเพลงจือบ่อมันไม่ทำงานคิดว่าวันเนี้ยเราทำอะไรอยู่พี่กันต่อ
ค่ะ ก็คงยังต้องอยู่แกรมมี่อยู่ยังคงต้องทำเพลงแต่ว่าอาจจะ
อืม อืม
ปลีกตัวไปทำอย่างอื่นด้วย
อ่า
ไม่เอาต่อขนตาแล้วนะ
เอา
ต่อขนตาไม่เอาแล้วนะมองไม่เห็นมองไม่เอาละอาจจะเปลี่ยนจากการต่อขนตาไปทำอย่างอื่นขายของอะไรเงี้ยก็ได้
เออขายของอืม
อาจจะเปิดแบบอาจจะขายสินค้าของกินแล้วก็ไลฟ์สดเป็นช่องของตัวเองก็ได้
เออ
เราพูดไม่เก่งซื้อหน่อยค่ะซื้อหน่อยค่ะแค่เนี้ย
เออ อืม
เขาก็คงเห็นใจเราแหละ
เออเปรียบชีวิตในปีนี้เป็นหนึ่งเพลงเป็นเพลงอะไรฮะ
เปรียบชีวิตเหรอคะอุ้ยตายแล้ว
อืม ปีเนี้ยเป็นหนึ่งเพลง
ปีนี้เป็นหนึ่งเพลงนะ
เพลงเอาเพลงอะไร
ใช่ไหม
ก็คงจะแก้บนนี่แหละบนบานอยู่ตลอดเวลา
ใช่ไหม
เออเพราะ
เออ
ปีแห่งการได้แก้บน
ตั้ง แต่จือบ่อแล้วนะคุณบนมานะ
เออ
ใช่
อ่า
หนูคิดว่าถ้าเปรียบตัวเองเป็นน่าจะเป็นแก้บนแล้วล่ะ
อ่าอ่า
เนาะไม่ได้เชียร์เพลงตัวเองนะคะแต่เพราะว่าบนตั้งแต่เพลงจือบ่อค่ะ
อ่า เออ
แล้วตอนนี้ดันมาแก้บนอีก
เออ
ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะ <laughs> คือรู้สึกว่ามันน่าจะเปรียบเพลงนี้เพราะว่า
อืม
เราก็ต้องพึ่งในการทำบุญไหว้พระในการขอพรเป็นเรื่องปกติค่ะ
ฮะ อืม อืมก็คือแก้บน
แก้บน
อืม
แล้วก็อยาก เปรียบกับตัวเองเป็นแบบดาวซุปเปอร์สตาร์ได้ไหม
อ่า
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ให้กำลังใจตัวเองนิดนึง
เออใช
ยังไงอะยังไง
ไม่
่
แบบคือถ้าเป็นฝรั่งเขาจะใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราก็คือคนดังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือจริงๆมันไม่ได้เป็นคำที่แบบ คือเราอยากใช้คำนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่ว่าหนูดังขนาดนั้นนะแต่เพลงเราอ่ะมันทำให้คนรู้จัก
อืมอืม อืม
ใช้คำว่าเพลงมันเป็นเพลงที่เป็น star ดีกว่า
อื
อันเนี้ยไม่ใช่ตัวหนูเลยคือจริงๆแล้วอ่ะหนูก็ยังเหมือนเดิมแต่คำว่า
ม อืม
ไม่รู้สิหนูว่าเพลงมันเป็น star ใช่ก็เลยอาจจะแบบเพลงนี้เหมาะนะแก้บนกุหลาบจื่อบ่
อืม เออ
ใช่
ปีหน้าอยากจะเห็นเราเป็นยังไงบ้างอยากจะมีเป้าหมายหรือตั้งใจไว้ยังไงบ้างปีหน้า
ปีหน้ายังไม่มีเป้าอะไรเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจริงๆตอนนี้เพลงทำไว้หมดแล้วแต่รอว่าจะปล่อยแล้วก็จะโดนใจหรือเปล่า
อืม อ่า
เอาเป็นว่าหนูไม่คาดหวังอะไรเลยคือตอนนี้มันมาไกลเกินคาดแล้วอะ
อืม
ถ้าคาดกว่านี้ก็คือ เขาจะหาว่าเป็นปอบแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันเพลงดังต่อกันขนาดนั้นมันไม่ไหวแล้วคือแบบตอนนี้คือเกินคาดแล้วมันไม่รู้จะหวังอะไรไปมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราหวังก็คืองานที่ต่อเนื่องมาก็คือเราได้แล้ว
อืม
แล้วก็หวังก็คืออยากจะทำโชว์ให้มันดีๆอยากจะพัฒนาในเรื่องของการโชว์แล้วก็ ศักยภาพในการร้องให้มันแบบมากขึ้นทุกๆทุกๆอัลบั้มทุกๆเพลงเลยใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปอีกนิดนึงอยากขอบคุณอะไรตัวเองในปีนี้
อยากขอบคุณอะไรใช่ไหมคะ
ตัวเอง
ตัวเองนะขอบคุณที่ยอมตื่นทุกๆวัน ขอบคุณที่ตื่นมาทำงานแล้วบอกกับตัวเองว่า ถ้าเธอไม่ไปเขาจะด่าเธอว่าเธอไม่มีความรับผิดชอบ <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณตัวเองจริงๆแล้วก็แบบว่าหนูเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงมากๆแล้วก็แบบอะไรที่แบบเดือดร้อนจะไม่ทำเลย
อืม นะ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องขอบคุณตัวเองที่พยายามตลอดเวลาแอคทีฟตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ ทำให้มันดีเขาเรียกว่าทุกๆเพลงให้มันดีเสมอ
อืม
เสมอต้นเสมอปลายค่ะใช่
โอเคสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงใครไหมคะสำหรับปีนี้
ก็ฝากถึง
เพลงด้วยก็ได้
ฝากอะไรนะ
ฝากเพลงด้วยก็ได้
อ๋อ
โอเค
ก็งั้นก็ฝากเพลงค่ะตอนนี้ฝากเพลงเลยแก้บนที่ตอนนี้ปล่อยออกไปแล้วแล้วก็อยากจะให้100 ล้านค่ะทุกคนฝากไปฟังด้วยนะคะแล้วก็เพลงต่อๆไปก็จะมีปล่อยกันปีหน้าต้นปีเลยก็จะปล่อยอีกเพลงที่2ของอัลบั้มนะคะฝากผลงานเพลงของอัลบั้มของก้านตองดิจิตอลอัลบั้มด้วยนะคะ